สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 24 กรกฎาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเริ่มฟื้นตัวขึ้นช่วงกลางคืน นักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย เนื่องจากเกิดความไม่แน่นอนทางการเมืองของสหรัฐ ทั้งสวแล้วก็สสพรรครีพับลิกันได้ออกมาเรียกร้องให้มีการถอดถอนโจไบเดนออกจากตำแหน่ง ประธานาธิบดี ตามรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขครั้งที่ 25 ก็คงเป็น ปัญหาเรื่องสุขภาพหลังจากที่มีการ ดีเบตระหว่างทรัมป์แล้วก็ไบเดน แล้วก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าไบเดนมีปัญหาเรื่องสุขภาพจริงๆแล้วในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ไบเดนก็ตัดสินใจที่จะถอนตัวออกจากการชิงตำแหน่ง ประธานาธิบดี ทางด้านยอดขายบ้านมือสองเดือนมิถุนายนของสหรัฐตัวเลขออกมาไม่ดีลดลงเหลือ 3.89 ล้านยูนิต ต่ำที่สุดเลยนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 66 แล้วก็น้อยกว่าตลาดคาดการไว้ และมีข่าวดีอันหนึ่งนะคะว่าทางอินเดียเนี่ยเตรียมที่จะลดภาษีนำเข้าทองคำ จาก 15% เหลือ 6% ซึ่งความต้องการทองคำจากอินเดียในปีนี้ถือว่าแข็งแกร่งทีเดียวถึงแม้ว่าราคาทองคำ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ตรงข้ามกับจีนที่ความต้องการทองคำ ดูเหมือนจะอ่อนแอลงนะคะ แล้วก็เมื่อวานมีข่าวว่าจีนก็มีการนำเข้าทองคำเดือนมิถุนายนลดลง 60% ซึ่งความต้องการทองคำ จากจีนเนี่ยส่วนใหญ่มาจากเครื่องประดับประมาณ 70% ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจเป็นหลัก ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืน 2,409 ดอลลาร์เพิ่มขึ้น 13 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เข้ามาซื้อทองคำ 1.73 ตัน คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตเดือนกรกฎาคมตลาดประเมินว่าตัวเลขอาจจะ ทรงตัว ออกมา 51.7 นะคะแต่ว่าที่น่าสนใจน่าจะเป็น ดัชนีภาคการบริการเดือนกรกฎาคมตลาดประเมินว่าตัวเลขอาจจะออกมาลดลงเหลือ 54.7 ส่วนยอดขายบ้านใหม่เดือนมิถุนายนตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นเป็น 639,000 สำคัญจริงๆภาคการบริการนะคะการดอกจันไว้ถ้าเกิดออกมาไม่ดีก็น่าจะหนุนทองคำภาคบริการสำคัญสำหรับเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเริ่มเคลื่อนไหวไซด์เวย์นะคะอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 2,390 ถึง 2,420 ดอลลาร์ แนวรับระยะสั้น 2,390 ดอลลาร์ 2,380 ถึง 2,383 ดอลลาร์ แนวต้านด้านบน 2,420 2,430 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยนถึง 10 ครั้งทีเดียวนะคะผันผวนทีเดียว แต่ว่าปิดตลาดที่ 41,300 บาทไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อน แนวรับ 41,100 บาท 41,000 บาทถ้วนค่ะแนวต้าน 41,400 บาท 41,500 บาท คำแนะนำการลงทุนนะคะท่านที่มีอยู่แล้วบอกว่า มีต้นทุนที่สูงก็อาจจะ ถือต่อไปนะคะแล้วก็อาจจะรอขายทำกำไรที่ประมาณสัก 41,400 41,500 บาท เริ่มอาจจะทยอยเก็บได้ถ้าต่ำกว่า 2,400 บาทนะคะโซนประมาณสัก 2,380 ดอลลาร์จริงๆเป็นจุดที่ปลอดภัยในการเข้าซื้อเก็งกำไร Gold Future ฝั่งซื้อแนะนำ 2,380 ถึง 2,383 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,370 ดอลลาร์ Gold Line Future ซื้อ 2,410 ถึง 2,413 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,400 ดอลลาร์นะคะ ก็ยังไม่ต้องเข้าซื้อเต็มที่เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าก็เกิดสัญญาณขายเกิดขึ้นมานะคะที่เรียนไปแล้วตั้งแต่ วันศุกร์ ส่วนเงินบาทแข็งค่าขึ้น11สตางค์นะคะอยู่36บาท12สตางค์แนวรับ36บาทแนวต้าน36บาท35สตางค์นะคะ ส่วน USD Future นี่ก็ เทรดต่ำกว่าเงินบาท20สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ